น นี้เราอยู่กันที่บุญเลิศข้าวมันไก่ตอนนะทุกคน นี่นะมาแต่เช้าเลยนะฮะเพิ่งเปิดร้านเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวมันไก่ตอนกันนะ ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าท่าโขลงเนาะ เป็นถนนถ้าเกิดตรงไปตรงนี้ก็จะไปเขาเรียกว่าวัดธรรมกายได้นะทะลุไปแล้วก็ไปรังสิตนครนายกได้เลยคลอง2นะฮะแล้วก็ทะลุตลาดไทยตลาดไอยราทุกคนเส้นนี้เรียกว่านี่ถ้าเกิดเทศบาลท่าโขลงนะถ้าเกิดขับมาที่พหลโยธินใช่ไหมก็จะมีซุ้มตรงนั้นเลี้ยวเข้ามาได้เลยเห็นไหมโค้งๆนู้นนะตรงนี้จะมีร้านเย็นๆจะมีร้านเปิดมากกว่านี้นี่กำลังจะเปิดหมูกระทะร้านใหม่ อันนี้คือบุญเลิศข้าวมันไก่ตอนสาขา2นะฮะเพิ่งเปิดได้2 เดือนเองทุกคนเราต้องมาส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะทุกคนได้ข่าวว่าบุญเลิศข้าวมันไก่ตอนนี้อร่อยนะฮะอร่อยเลิศบุญเลิศนะฮะทุกคนนี่ให้เห็นบรรยากาศกว้างๆแบบนี้เลย นะครับทุกคน บรรยากาศดีมากนะฮะตรงนี้เป็นถนนที่สายการกินเหมือนกันนะพูดถึงเนาะถ้าขับไปตรงนี้นะทุกคนนะ ก็จะเป็นพหลโยธินไปอยุธยาทุกคน เคยไปไหมอยุธยาถ้าไปทางนี้ก็ไปฟิวเจอร์ไง ถ้ากลับมานี้ใช่ไหมก็ทะลุกันเหมือนกันก็จะไปตลาดไทย นี่ด้านขวามือตลาดไทยซ้ายมือก็จะไป อยุธยาได้เหมือนกันนะซ้ายมือจะไปพิพิธภัณฑ์เกษตรอย่างงนะทุกคน นี่บรรยากาศนะฮะวันนี้มากินนะเมื่อกี้มีคนออกไปบ้างแล้วเดี๋ยวจะหาว่าทำไมวันนี้มาช่วงจังหวะที่ร้านเปิดเพราะว่าเราจะได้ไม่เขินอายทุกคนนี่บุญเลิศเพราะว่าเวลาเรากินเราต้องอัดคลิปมาฝากไงทุกคนเราต้องพูดไง นะฮะท่านมาช่วงจังหวะที่ นะฮะคนบางตาหน่อยถ้ามาช่วงเที่ยงนะอุ้ยเดี๋ยวคนเยอะขึ้นมานะฮะทุกคน นี่ก็มีร้านข้าวแกงเหมือนกันเนาะ ตรงนี้จะมีร้านรวงต่างๆนะเดี๋ยวเราจะมาวันไหนเราจะมากินหมูกระทะร้านนี้ด้วยนะทุกคนนี่บุญเลิศข้าวมันไก่นะฮะสาขาหนึ่งเห็นก็บอกว่าอยู่ที่คลอง4นะทุกคนอ๋อนี่มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยโอเคแบ่งๆกันทำมาหากินนะจ๊ะทุกคน นะครับเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะแล้วบอกต่อสิ่งดีๆเดี๋ยวไปทานกันมีข้าวมันไก่ทอดด้วยข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ธรรมดาด้วยนะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกิน เดี๋ยวจะยังอุบอิบไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไปทานดินเนอร์ที่ไหนกันนะฮะจะเอามาฝากเหมือนกันทุกคนจ๋า